สวัสดีภาพค่ะเพื่อนๆจากการไปเที่ยวนะคะ วันนี้ก็เลยมาเลาะป่าเลาะป่าเลาะป่า นะคะ เลาะป่าของพ่อ นะคะ เพื่อดูธรรมชาติจ้า นะคะ ดูธรรมชาตินะคะ ตอนนี้ต้นกระเจียวก็เริ่มจะเหลืองแล้วพี่น้องค่ะ ต้นกระเจียวก็เริ่มที่จะ เหลืองนะคะพอเหลืองแล้วสุดท้ายเขาก็จะ ตายนะคะ แล้วก็เหลือแต่หัวไว้ในดินพี่น้องค่ะดงดอกกระเจียว จากสีเขียวเริ่มเป็นสี เหลืองแล้วค่ะ อันนี้มาชมธรรมชาติต้นไม้ที่ปลูกไว้นี่ต้นยางนาหวังผลนะคะ ปลูกยางนาหวังผลคือหวังกินเห็ดละโงกพี่น้องค่ะ อันนี้คือต้นยางนาที่ปลูกไว้นะคะ ตอนนี้ฝนน่าจะหมดแล้วนะคะ ที่ภาคอีสานของเฮาเนาะ นะคะฝนก็นะฝนเนี่ยมันน่าจะหมดแล้วมันจะเริ่มเขาเรียกว่า ปลายฝน ต้นหนาวพี่น้องค่ะนะคะ ปลายฝนต้นหนาวนี่ค่ะดู นะคะ สภาพของพื้นป่านะคะ อีกหน่อยใบไม้ก็จะเหลืองก็จะร่วงก็จะหล่นนะคะ พี่น้องค่ะก็เลยเก็บเอา ความเขียวขจีณตอนนี้เอาไว้ดูนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้อีกไม่นานนะคะ ช่วงฤดูหนาว ใบไม้ก็จะเริ่มหล่นนี่ก็เริ่มหล่นแล้วค่ะเห็นไหมคะใบไม้ใหม่เขาเริ่มหล่นแล้วเขาก็จะเริ่มผลัดใบนะคะ ป่าเราเป็นป่าไม้ผลัดใบนะคะ ขณะตอนนี้ก็กำลังจะเดินทาง ลงไปดูคลองพี่น้องคะ ลงไปดูคลองไส้ไก่ ไปดูปลา ไปดูปู ไปดูหอย ไปดูกุ้งประมาณแบบนั้นนะตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้ว ก็เก็บบรรยากาศนะคะ เก็บบรรยากาศสองข้างทางนะคะ อันนี้คือผืนป่าระหว่างทางที่เราจะเดินนะคะ ไปดูปลา ดูปู ดูหอยนะคะ เก็บบรรยากาศต้นไม้นะคะ ป่า ธรรมชาตินะคะ ความเขียวขจีของธรรมชาติเอามาฝากเนาะ การได้เห็น ธรรมชาติความเขียวขจีตรงนี้ก็ช่วยผ่อนคลายได้เหมือนกันนะคะ ช่วยพักสายตาพี่น้องคะช่วยพักสายตาช่วยผ่อนคลายต้นไม้ในป่าของเรานะคะ ก็ถือว่ายังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ มากพอสมควรพี่น้องคะ ฝนนะคะที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะ มีเห็ดเพาะมีเห็ดละโงก มีเห็ด ก่อมีเห็ดปวกเห็ดโคนนะพี่น้องขึ้นให้ได้เก็บกินอยู่ตลอดนะคะ อันนี้คือพื้นป่าธรรมชาติ พื้นป่ามรดกของพ่อนะคะ ที่เรารักษานะคะ แล้วก็ ดูแลนะคะ เพื่อให้เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เป็น แหล่งอาหารธรรมชาตินะคะ พี่น้อง เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเป็นแหล่งอาหารธรรมชาตินะคะ เพราะว่าเราอยู่กับธรรมชาติ ความสุขที่ได้อยู่กับธรรมชาติคือหนึ่งแหละเราได้ออกซิเจนสองเราได้ความสบายใจ ธรรมชาติมีแต่ให้คุณเนาะพี่น้องเนาะ นะคะอันนี้คือป่าไม้นะคะ รักษาป่ารักษาต้นไม้ รักษา ความเป็นธรรมชาติเอาไว้ แล้วธรรมชาติก็ตอบแทนเราด้วยการเป็นแหล่งอาหารและที่สำคัญเป็นแหล่งออกซิเจนที่สำคัญค่ะ หลายวันจ้า วันนี้มาดูลูกหอยที่อนุบาลเอาไว้ เริ่มโตแล้วค่ะ เริ่มโตแล้วนะคะ นะลูกหอยนะคะ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ อีกหน่อยก็จะคัดไซส์เพื่อที่จะเอาออกลงไปให้เขาเจริญเติบโตในคลองได้แล้วค่ะ1 อาทิตย์ผ่านไป ลูกหอยตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะคะ อันนี้คือลูกหอยปังนะคะ ปัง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 นะพี่น้อง อันนี้คือแม่ด้านนอกก็เป็นแม่หอยด้านในก็เป็นลูกหอยนะคะ ลูกหอยปัง อนุบาลไว้ในกระชังเสียดายไม่ได้ถือตะข่ายลงมาด้วย ไม่ได้ตักขึ้นให้พี่น้องดู เต็มไปหมดเลยนะคะ กระชังนี้น่าจะ2,000ได้นะคะ ลูกหอยที่อยู่ในกระชัง นะคะ ตอนนี้เขาเริ่มโตแล้วจ้า นะคะ แต่เราจะให้โตอีกนิดนะคะ พี่น้องคะโตอีกนิดเราจึงจะเอาไป ปล่อยลงในคลองนะคะ อันนี้คือ สภาพคลองไส้ไก่ของเราพี่น้องคะ คลองไส้ไก่ตอนนี้น้ำก็ลดลงไปเยอะนะคะ มาตรงนี้ก็เป็นหอย เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นหอยคนละชนิดจ้า ตรงนี้จะเป็นหอยขมนะคะ ลูกหอยขม นี่เอาเดี๋ยวเอาโอ้มีตัวหนึ่งพี่น้องมีตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ลูกหอยขมยักษ์นะคะ ซื้อเขามาตัวละ นี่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 พี่น้อง ให้ดูให้ดูให้ดู มันน่าภูมิใจขนาดไหน ผลงานของเราเอง ซื้อเขามานะคะ แม่พันธุ์นะคะ ตัว3ตัว490 บาทด้วยความที่เราอยากเลี้ยงตอนนี้ดูค่ะลูกของเขา ลูกของเขาก็ เริ่มโตนะคะ อายุน่าจะประมาณสักเดือนหนึ่งได้นะคะ ไซส์ขนาดนี้ เขาขายนะคะ ก็ราคา ไม่เบาเลยนะคะ เราก็มีหลายตัวน่าภูมิใจสุดๆเลยค่ะ เป็นความสุขของคนชอบการเกษตรพี่น้องค่ะ นี่จากแม่พันธุ์3ตัว นะคะ แม่พันธุ์3ตัว490ได้เป็นลูกหอย หอยขมยักษ์หอยขมยักษ์รัตนะ แต่เราเลี้ยงในคลองไส้ไก่ เพราะว่าเราไม่อยาก จุกจิกนะคะ เรื่องน้ำเสียน้ำเน่าพี่น้องค่ะ ถ้าเราเลี้ยงในคลองแบบนี้นะคะ ก็จะสบายนะคะ เราไม่ต้องไป คิดเรื่องน้ำเน่าน้ำเสียนะคะ ดูนะคะ เขาก็จะตัวใหญ่กว่าหอยขมบ้านเรานะคะ อายุ1 เดือนนะคะ รู้สึกว่าจะได้หลายตัวแล้วนะคะ มองลงไปก็จะเห็นแล้ว เดี๋ยววันหลังนะคะ จะเก็บมาให้พี่น้องดู แต่แม่ของหอยขมยักษ์รัตนะเนี่ยพี่น้องขาตัวที่เป็นแม่พันธุ์ที่เราเอามาเนี่ย ใหญ่เท่ากับไข่เป็ดนะคะ เขาบอกว่าเนื้อของมันจะเหมือนกับเนื้อปลาหมึก แต่ว่าเรานะคะก็ยังไม่เคยชิมเนาะเอาเดี๋ยวเราเลี้ยงเองแล้วเราก็จะได้ชิมเร็วๆนี้แหละนะคะ ตอนนี้ก็เลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะ เพื่อการขยายพันธุ์ก่อนนะคะ เลี้ยงเอาไว้เพื่อขยายพันธุ์ เดี๋ยวเอาน้องลงไปในน้ำนะคะ เขาก็จะจับอยู่ในไม้นะคะ ในกิ่ง นะคะแล้วค่ะ มองลงไปเห็นไหมคะ โอ้นั่นนะในกิ่งมะพร้าวก็จับเต็มอยู่เลยนะคะ นั่นนั่นนั่นในก้านมะพร้าว นะคะก้านมะพร้าวก็จะมีน้องๆหอยขมนะคะ จับอยู่เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ น่าจะได้หลายตัวแล้วนะคะ เพราะว่าครั้งก่อนที่เราเก็บคัดไซส์หอย เพราะว่าเราเอาลงเลี้ยงด้วยกันกับ หอย เอาลงเลี้ยงด้วยกันกับหอยอันนั้นนะคะหอยปังนะคะตอนนั้นมีลูก17ตัวนะคะ ตอนนี้มันน่าจะออกอีกแล้วล็อตหนึ่งนะพี่น้องคะ นี่นะคะ เนี่ยตรงไม้ตรงนี้นะเห็นลูกเล็กๆมันจับอยู่นะคะ อันนี้ก็คือ เกษตรพอเพียงนะคะ เกษตรตามใจชอบพี่น้องค่ะนะคะ เกษตรพอเพียงเกษตรตามใจชอบ คนชอบการเกษตรนะคะ นี่นะคะ นะคะ อันนี้คือ บรรยากาศยามเช้าเช้านี้ค่ะเพื่อนๆ